โอเค สวัสดีนักเรียนนะครับ อันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์นะครับ ในม ห้า พื้นฐานหน้า สามสิบเอ็ด แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ข้อ สี่จุดหก นะครับ โอเค อ่ะ มาดูกันนะครับ นะจงทำนะ ทั้งก้อนนี้เลยนะ ที่โจทย์ให้มาเนี่ย ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะ โดยที่ค่า x ค่า y เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามีสองกลุ่มด้วยกันนะครับ คือ กลุ่ม root นะของ สิบสอง x กำลัง สาม y นะครับ แล้วก็กลุ่มหลังก็จะเป็น root ยี่สิบเจ็ด xy นะครับ คูณกันอยู่นะเพราะนั้นเราก็มาพิจารณาทีละกลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกก่อนนะ แล้วกลุ่มหน้าเนี่ยนะ สิบสอง ตัวเนี้ยนะ เราก็มองเป็น สี่คูณสามนะ สี่ก็มองเป็นสองกำลังสองนะคูณสามนะ อันนี้เราแยกตัวเลขก่อนนะ คือ root เนี่ยมันคลุมอยู่ใช่ไหม เราก็แยกเป็นคลุมนะงั้นคลุมตัวเลข root สิบสองก็เป็นสองกำลังสองคูณสามนะครับ แล้วก็มาคลุมที่กลุ่มตัวแปร x กำลังสามนะ ก็ได้ x กำลังสองคูณ x อันนี้ก็แยกออกมาเป็นสองก้อนนะ คือ x กำลังสองกับ x นะ แล้วก็มาคุม y นะ ก็เป็น root y อันนี้ไม่มีอะไรก็จบไปนะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มหน้านะครับ เราอาจจะใส่วงเล็บไว้ก็ได้นะ เพื่อไม่ให้งงนะครับ ส่วนกลุ่มหลังนะก็จะเป็น root ยี่สิบเจ็ดนะ root ยี่สิบเจ็ดก็คือเก้าสามนะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้าก็มองเป็นสามยกกำลังสองนะแล้วคูณกับสามตัวนี้นะ แล้วก็เอา root ไปคุมที่ x ก็เป็น root x เอา root ไปคุมที่ y ก็เป็น root y อันนี้ก็จบละบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นมาดูบรรทัดต่อไปนะ เราก็จะดึงสองออกนะ เพราะสองเนี่ยมันมีสองตัวซ้ำกันก็ดึงออกไปนะ ก็เป็นสองกำลังสองดึงออกไปก็ดึงสองได้ตัวเดียวก็ได้สองตัวนี้มานะครับ แล้วก็สามตัวนี้ไม่มีตัวซ้ำก็อยู่ในรูทต่อไปนะครับ ส่วน x กำลังสองนะ ที่อยู่ในรูทเราก็ดึงออกไปหนึ่งตัวนะ ก็ได้ x ตัวนี้มานะนะครับ ส่วน x ตัวนี้ก็อยู่ในรูทต่อไปนะครับ แล้วก็คูณกับรูท y นะนะครับ แล้วก็มาถึงกลุ่มหลังนะครับ ก็คือรูทของสามกำลังสองคูณสามนะ สามกำลังสองก็มีสามซ้ำก็ดึงออกไปได้หนึ่งตัวก็ได้สามตัวนี้มา แล้วก็สามตัวหลังก็อยู่ในรูทต่อไปนะ แล้วก็รูท x กับรูท y นี่ก็ล่อมาไม่มีอะไร อันนี้ก็จบไปนะบรรทัดนี้ ทีนี้เราพอแยกละเอียดปุ๊บเราก็มาพิจารณาดูนะ ดูตัวเลขก่อนนะ ตัวเลขก็ปรากฏอยู่สาม เอ่อสี่ตัวสี่ตัวก็มีสองตัวนี้แล้วก็รูทสามแล้วก็สามแล้วก็รูทสามนะ รูทสามคูณรูทสามนะตามเส้นสีฟ้านี่นะ รูทสามคูณรูทสามนะครับก็จะเป็น เส้นสีฟ้านี่นะ รูทสามคูณรูทสาม ก็จะได้สามตัวนี้มานะครับเพราะรูทสามคูณรูทสามจะได้สาม ส่วนสามตัวนี้อ่าเส้นสีดำนี่นะ นี่นี่ก็ลอกมาเลยนี่ ชวดออกมาสองตัวนี้ลอกออกมาชวดมาก็กลายเป็นมีสองอยู่หนึ่งตัวมีสามอยู่สองตัวคูณกันก็เป็นสิบแปดอ่าสองคูณสามเป็นเก้าเก้าสาม เอ้ยสองคูณสามเป็นหกหกสามสิบแปดโทษทีนะครับเป็นสิบแปดตัวนี้นะครับ เอ่อแล้วก็ x ตัวนี้เนี่ยก็ลอกมา x ตัวนี้นะ ลอกมา ส่วน root x คูณ root x ก็จะเป็น x นะ root x คูณ root x นะก็จะเป็น x ตัวนี้นะ root y นะคูณ root y นะก็จะเป็น y ตัวนี้ โอเคไหม เราก็มา ทำการมารวม ตัวแปรนะ x คูณ x ก็เป็น x กำลังสองนะ x กำลังสอง x คูณ x ด้วยนะก็เป็น x กำลังสองแล้วก็คูณกับ y นะ ก็คือคำตอบก็คือ สิบแปด x กำลังสอง y นั่นเอง นะ สิบแปด x กำลังสอง y ก็เป็นคำตอบสุดท้ายข้อนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ